สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สีคำเนี่ยเพราะเราแต่งเดี๋ยวโกโก้ก็ต้องเป็นสีน้ำตาล
มันแก้วที่มีคุณภาพดีแห่งหนึ่งสินค้าผ่านออนไลน์ จังหวัดมหาสารคาม ผลผลิตเนื่องจากผลผลิตส่วนอำเภอกุลัง
มันเราจะไม่มีเหลือเลยนะคะแล้วเชื่อไหมคะว่ากระดูกหมูและทอดมันจะเป็นสี
ผมสมวรนามวิลานะครับเป็นพืชที่ปลูกมานานแล้วก็มีบัตรก็ร่วมกับทางไร่นะครับซึ่งตรงนี้ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด
เฉียงเหนือนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณีรัตน์
จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าแห่งชาติจับมือกับพี่น้องทุกท่านว่าถ้าอยากใจของจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยร่วมกับ สินค้า CI อยู่แล้วฉะนั้น
ช่วยศาสตราจารย์สิริพรลาวัลย์สนับสนุนทุนวิจัยและพัฒนานวัตกรรม
สินค้าเกษตรกร
จังหวัดมหาสารคามเมื่อปี 2536 นะคะ หวานนะคะเพราะว่าเราหวังจะผลักดันให้มันดีนะคะมันแก้วก็สร้างความอัศจรรย์ให้กับเราได้
ต้นทุนต่อขวดเนี่ย
51 บาท
51
ใช่ค่ะน้ำใช้ดับใช้หลักนะคะแต่ถ้าเป็นในกระบวนการนี้เลยห้ามขายใครนะ
ครับ
ผู้ปลูก
ล้นหลาม
ไม่ได้นอน